แถลงการคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรื่องอาการอาพาธของพระราชวชรปัทมคณะฉบับที่ ห้า หลวงปู่บัวเกตปทุมสิโร เพื่อรักษาธาตุขันธ์ของพระราชวชรปัทมคุณ หลวงปู่บัวเกตปทุมสิโร เจ้าอาวาสวัดป่าปางกึดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ขอความกรุณางดเยี่ยมพระเทพวชิราธิบดีที่โรงยานวโร เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน และเจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวง ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านใดมีความประสงค์เยี่ยมขอความกรุณาลงนามในสมุดเยี่ยม รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณัฐรุจีวิวัฒนดิฐกุลผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุดยาสินวิไลรัตน์หัวหน้าภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มช.ร่วมรับมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาทจากคุณพิเชษฐ์พงษ์ณัฐชัยพร้อมครอบครัวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกเพื่อผู้ป่วยเด็กภาควิชากุมารเวชศาสตร์ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรองชั้นหนึ่งอาคารศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์ มช.